สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Fancy World นะครับนะตอนนี้ก็เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเป็นเกมมือถือจากทางค่าย Tencent เนาะเป็น Survival ในยุคแฟนตาซีนะครับหรือว่าในโลกแฟนตาซีนั่นเองนะครับนะ ตัวเกมนะครับของ Tencent ต้องใช้ QQ หรือว่า WeChat ในการล็อกอินเนาะหลังจากที่เปิดให้บริการในเวอร์ชันทดสอบมาประมาณสัก 2-3 ครั้งนะครับผมก็เคยทำคลิปวิดีโอ preview ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วนะครับเดี๋ยวที่วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับในเวอร์ชันเต็มนะครับเนาะก็ตอนแรกนะครับเราต้องใช้ QQ หรือว่า WeChat ในการล็อกอินเข้ามาเนาะ โอเคครับผมเมื่อเข้ามาครั้งแรกนะครับระบบจะให้เราสร้างตัวละครนะคือตัวละครในเกมนี้มันจะมีเป็นเผ่าต่างๆนะครับแล้วก็แต่ละเผ่าจะมีในช่วงอายุตั้งแต่ว่าเด็กวัยรุ่นนะครับแล้วก็วัยโตแล้วก็คนแก่นะครับมันมีเผ่าเยอะมากนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูเนาะ เนี่ยคือมันจะมีเป็น2ฝั่งเลยสมมุติว่าผมเลือกนี่ครับ ใช่ไหมครับเป็นเผ่าสัตว์เผ่าอะไรพวกนี้นะครับมันจะมี2ฝั่งเนาะมันจะมีพวก สังเกตดูเนาะเนี่ยครับมันสามารถเลือกได้เนาะตั้งแต่วัยรุ่นเนี่ยคือข้างในอ่ะมันจะเป็นพวกเด็กนะครับเนี่ยพวกเด็กบนเผ่าต่างๆนะเราสามารถหมุนได้เลยนะครับเลื่อนออกมาอีกก็จะเป็นวัยรุ่นโตขึ้นมาหน่อยนะครับเนี่ยคือมีเผ่าเยอะนะคือเหมือนจะมีเผ่าเยอะกว่าตอนที่ผมเล่นในเวอร์ชั่นทดลองเล่นเนาะเผ่ามนุษย์ก็มีนะครับเอ้ยนี่เผ่าอะไรวะปลาหมึก เฮ้ยสวยอะนะครับภาพสวยมากบอกเลยว่าภาพสวยมากมันเปลี่ยนแค่สีเหรอวะ ดูดิเห็นปะ มีเผ่าอะไรแปลกๆนะครับใครอยากจะเล่นเป็นพวกมนุษย์หมีแพนด้า <laughs> มีหมดนะเล่นเป็นแบบพวกชนเผ่าโบราณอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ย ผมเล่นเป็นมนุษย์ธรรมดาดีกว่าผมว่ามันค่อนข้างโอเคนะ เลือกเป็นเผ่ามนุษย์เดี๋ยว แล้วก็ถอยไปข้างหลังนิดนึงนะครับอันนี้มีเด็กเนาะแล้วก็นี่จะเป็นพวกวัยรุ่นต่างๆนะครับแล้วก็ผู้หญิงมันจะเป็นฝั่งตรงข้ามกันเนาะผู้ชายฝั่งนี้นะครับผู้หญิงฝั่งนี้อะไรแบบนี้นะครับแต่มันทำไมมันเลือกยากจัง โอเค เด็กเหรอเด็กไปปะประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็กดด้านขวาล่างเลยนะครับสำหรับใครที่จะเลือกเนาะทีนี้นะครับก็จะเป็นระบบการแต่งตัวตรงนี้เราสามารถปรับแต่งกันได้เลยนะครับอันนี้ลองแต่งดูนะผมแรนดอมแล้วกันนะครับมันเหมือนกันทุกแทบจะทุกเกมเนาะของ Tencent นะครับระบบการแต่งหน้าแต่งตัว นะครับ แล้วก็กดเนาะตั้งไปเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็น วันเดือนปีเกิดของตัวละครเนาะชื่อนะครับตรงนี้ก็ใส่ชื่อที่ทุกท่านต้องการนะครับ แน่นอนนะครับผมจะใช้ Jameindy เหมือนเดิมนะครับ โอเค Jamein นะครับได้แค่นี้ ชื่อมันอ่ะ โอ้โห บางทีแบบชื่อที่เกียจตั้งก็แรนดอมมาแล้วกันนะครับ แรนดอมมาแล้วกันเนาะทีนี้นะครับมันจะตัดฉากพาเราไปสู่โลกอารยธรรมในแฟนตาซีนะครับ <laughs> โคตรโคตรของโคตรนะครับ ทีนี้มันจะมีจุดนะครับ ให้เราเลือกลงนะ ก็คือเราสามารถเลือกลง มันไม่ใช่ Battle Royale นะครับ เป็น Survival นะครับ แต่ว่าเราสามารถเลือกจุดที่เราจะไปเกิดอะไรแบบนี้ได้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีให้เรานะครับ เช่นสมมติว่า เอ้ย เราอยากเกิดใกล้ทะเล ผมไม่แนะนำให้ลงพื้นที่แบบแปลกๆนะ ลงมาบริเวณนี้ก็ได้ เกาะตรงนี้ก็ได้นะครับ เกาะตรงนี้ก็ได้ ลงใกล้แม่น้ำหน่อย เนี่ย สมมติผมลงตรงนี้นะครับ ทีนี้ระบบเขาจะส่งเราไปนะครับ เหมือนจะเป็นเหมือนคล้ายๆ Battle Royale นะครับ ตอนที่ลงไปเกิดใน map อะไรแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศเนาะ อาจจะไม่ได้แบบสาธิตอะไรมากมายนะ ระบบการสอนอะไรพวกนี้ เดี๋ยวเล่นให้ดู นี่ครับ อันนี้จะเป็นระบบช่วงต้นเกมนะครับ ที่เขาส่งเราลงมานะผู้ชมครับ นี่เห็นปะ ลงมาละ โอเค ผมกด skip ข้ามไปเลยเนาะ เนี่ยมันลงมาเหมือน Battle Royale เลยนะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับว่าเราจะ ล่อนลงตรงไหนนะครับ ไม่ตายนะ ต้องบอกก่อนว่าไม่ตาย ลงแบบทิ้งดิ่ง ฟืบบอกเลยว่าโทรศัพท์ร้อนมากๆเลยท่านผู้ชม ในเกมนี้ก็จะมีพวกสัตว์ไม่ใช่สัตว์ต่างๆนะครับ ที่เป็นแบบในโลกแฟนตาซีครับ เนี่ยเหมือนตายนะ <laughs> แต่ไม่ตายนะครับ แต่ไม่ตาย แล้วก็จะมี NPC คนนี้นะครับ คอยสอนเรานะ พยายามพูดคุยกับเขานะครับ เขาจะเป็นระบบการแนะนำที่แบบค่อนข้างชัดเจนนะครับ ว่าเราทำอะไรได้บ้างเนาะ เนี่ยครับ อันนี้เป็นสัตว์ skip ไปเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ มันจะมี quest อยู่เนาะ รับของนะครับ แล้วก็เดิน quest นะครับ พูดคุยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ในช่วงแรกๆยังไม่สามารถทำอะไรเยอะได้นะ แต่ว่าเป็นเขาเรียกอะไร เป็นเอาชีวิตรอดแบบ Open World เลยนะครับ map ใหญ่มากนะ ดูดิ คือภาพสวยจริงๆนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับมือถือของแต่ละท่านเลยนะครับ สเปค ต่ำมากๆก็เล่นไม่ได้เนาะสำหรับเกมนี้นะครับ เนี่ยเห็นปะ คือเอาเหมือนไอเนี่ยครับยูโทเปียใช่ไหม โคตรแฟนซีครับ จากค่าย Tencent เนาะ นี่มันเป็นแนวจอมยุทธนะครับ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เจอนะครับ อาจจะเจอเรื่อง ping แล้วก็เรื่องภาษาจีนนะครับ แล้วก็ตัวเกมมันสมัครค่อนข้างยากเนาะ อันนี้เจอผู้เล่นอื่นในเกมด้วยนะครับ แต่บางทีมันเป็นแฟนซีแบบนี้ใช่ไหมครับ มันจะมีมอเตอร์ไซค์ขายด้วยนะ <laughs> ค่อนข้างแหวกแนวนิดนึงนะ โอเค กดที่กระเป๋านะ เขาให้อะไรเรามาไม่รู้ ฟืบ โอเค อ่ะ นี่ครับ เป็นของใส่เนาะ เป็นชนเผ่า ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนด้วยท่านผู้ชม รับของ โอเค กดที่ quest นะครับ พูดคุยกับตัว NPC ตรงนี้นะครับ เขาจะบอกนะ เขาจะสอนเราเรื่อยๆนะครับ ผมเล่นให้ดูระยะหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นการนั่งสมาธินะครับ เหมือนเป็นจอมยุทธอย่างที่ผมบอกไปครับ มันจะคล้ายๆการฟื้นฟูพลังงานของเราสำหรับตรงนี้เนาะ เขาสอนแหละไม่มีอะไรนะครับ ก็กด quest ถัดไปได้เลย พอผ่าน quest นะครับ ก็ได้ EXP เนี่ยช่วงแรกจะเป็นการสอน step แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีการสอนการสร้างบ้าน การล่าสัตว์ อันนี้จะเป็นระบบใหม่นะครับที่เขาเพิ่มเติมเข้ามาเนาะในระบบการล่าสัตว์ที่เขาโชว์ให้เราดูเนาะคือก่อนหน้านี้มันไม่มีโชว์แบบนี้นะ ก่อนหน้านี้ไม่มีโชว์การต่อสู้อะไรแบบนี้ให้เราดูนะครับ อันนี้เขาจะเป็นระบบที่มันเปิดเต็มๆแล้วนะครับ มันค่อนข้างแตกต่างจากช่วงแรกเนาะผมกด skip ข้ามไปแล้วกัน เนาะ อันเนี้ยสู้ได้เหรอ ผมว่าน่าจะสู้ไม่ได้จะไปยิงเขาทำไม ยิงเกาะยังไม่พังเลยท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยว ออกล่านะครับ ออกล่า เนี่ยเกาะเขายังไม่ลด ถ้าเกาะยังไม่หมดมันก็เลือดไม่ลดเนาะ นี่ครับเลือดลด เดี๋ยวลองเดิน quest ต่อนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ระวังเวลากลางคืนด้วยนะ มันจะมีพวก monster แปลกๆนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการ craft พวกลูกธนูต่างๆนะครับ คือมีระบบ craft ต่างๆเนาะ คือเกมเป็นแฟนซีจ๋าๆเลยนะครับ ใครเคยเล่นยูโทเปียบ้างนะครับ ประมาณนั้นอะ ประมาณยูโทเปียเลยนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ กดที่ quest เหมือนเดิมนะ แล้วก็พูดคุย NPC คือช่วงแรกเราจะคุย NPC คนนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมด quest เนาะ คือเขาจะมาสอนเราเป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็ให้ item เราต่างๆนะครับ เขาจะมีคำแนะนำเรานะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ เขาบอกว่ามาเมนูที่2นะครับ เมนูที่2คืออะไรนะครับ เขาจะให้เราตั้งแคมป์ไฟนะครับ คือเราจะตั้งแคมป์ไฟบริเวณนี้ อันนี้เรา craft ก่อน เดี๋ยวจะมีการตัดไม้ทำลายโปงทำลายป่านะครับ craft 2อันเลยก็ได้นะครับ ไม่รู้ทำไม craft ทำไม <laughs> อันเดียวก็พอแล้วจริงๆนะครับ โอเค ทีนี้นะครับเราก็ให้เราเปิดกระเป๋าเนาะ แล้วมันจะมีแคมป์ไฟเห็นไหมครับ ปึ๊บ แล้วก็เลือกที่วางดีๆนะครับ ก็เหมือนเกม Survival ทั่วไปนะ ก็วางแบบนี้นะครับ อันนี้ก็สว่างขึ้นมา อันนี้เป็นแคมป์ไฟเนาะ แต่ว่า ทำไมดูที่หรือสถานที่แม่งไม่ค่อยปลอดภัยเลยท่านผู้ชม <laughs> ชุดมันก็เปลี่ยนไปเนาะ เหมือนชนเผ่าอะไรไม่รู้เนาะ ทำเสร็จแล้วก็รับของ โอเค เปิดของเข้ามานะครับ ปึ๊บ นี่ อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนอะไรไม่รู้นะ เราอ่านนะ อ่านไม่ออก อ่านบ่ออก อ่านบ่ออก นี่ โอเค มีตัดฉากอีกแล้ว ไม่รู้ตัดฉากหรือเน็ตหลุดท่านผู้ชม อันนี้ก็จะอธิบายเกี่ยวกับโลกใบนี้นะครับ เป็นยังไงนะ นี่ เรากดข้ามแล้วกันเนาะ เขาสาธยายเราชมเฉยๆ เลเวล3แล้ว ฟึบ โอเค เดี๋ยวมันจะมีม้าให้เราด้วยนะครับ อันนี้ม้าเราเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการเล่นเบื้องต้นนะครับ ค่อยๆเล่นตาม quest ด้านซ้ายมือตรงนี้ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันจะมีระบบการเขาเรียกอะไรระบบการหาทรัพยากรต่างๆด้วยนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับด้านซ้ายล่างเนาะ นะผมจำระบบไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมเคยเล่นไอ้ช่วงทดสอบอยู่นะครับอันนี้แล้วก็หาอย่างเช่นสมมติว่าผมจะหาหินตรงนี้ใช่ไหมครับเรากดสแกนปุ๊บแล้วมันจะบอกตำแหน่งเลยนะครับว่ามีทรัพยากรอะไรอยู่ตรงไหนนะครับแล้วค่อยๆเล่นไปมันจะปลดล็อกนะครับพวกเครื่องมือคราฟต่างๆนะครับเดี๋ยวมันจะมีการสร้างบ้านนะนี่ผม test ให้ท่านผู้ชมได้ชมเฉยๆนะครับรูปแบบการเล่นตอนนี้มันเปลี่ยนไปด้วยนะค่อยๆเล่นแล้วกันนะครับใครชอบแนว Survival แบบนี้นะครับที่เป็นแฟนตาซีนะครับ ลองโหลดเกมนี้ไปเล่นกันได้นะครับแต่ว่าต้องใช้ QQ หรือว่า WeChat ในการล็อกอินด้วยเนาะสำหรับวันนี้นะครับฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ